ครับผมเด็กชายพิชัยภูษิตทองครูครับ วันนี้จะมานำเสนอ portfolio ครับ นั่นแหละคือคำนำครับ รายงานเล่มนี้จะทำขึ้นเพื่อแสดงผลงานศิลปะที่ตัวเองได้สร้างสรรค์ขึ้นมาในรายวิชาทัศนศิลป์เพื่อเก็บไว้ได้ดูได้ในอนาคต ว่าตัวเองได้ทำผลงานอะไรไว้บ้าง ใช้เก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกเพราะมันมีความทรงจำที่ดีในแต่ละรูปครับ หน้าต่อไปคือประวัติครับ ชื่อนายพิชัยภูษิตทองครุฑม.3/11ครับเลขที่20 เกิดวันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2548 งานอดิเรกคืออยู่คนเดียวครับ วิชาที่ชอบไม่เคยมีครับ วิชาที่ทำไม่ดีคือทุกวิชาครับ ต่อไปหน้าสารบัญครับ และนี่คือนายเอ็กซ์ครับ วงจรสีเทคนิคของผมคือการใช้สีไม้เก็บรายละเอียดและตัดขอบเส้นครับ ต่อไป pop-up ประเพณีไทย เทคนิคคือการใช้พู่กันตามเบอร์เก็บรายละเอียดครับ ต่อไปมาสคอตครับ ใช้พู่กันเก็บรายละเอียดครับ ต่อไปลายไทยครับ เทคนิคคือการลงรายละเอียด โดยการใช้ดินสอครับ ศิลปะสากลคือ เทคนิค ชื่อผลงานผมหาไม่เจอ ส่วนเทคนิคคือการใช้พู่กันเก็บรายละเอียดครับ ขอบคุณครับ